ฉันชื่อสมจิตเองชวนเป็นประธานกลุ่มแปรรูปกาแฟสดสตรีคลองท่อมเหนือ สถานที่ตั้งตำบลคลองท่อมเหนืออำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ค่ะ กิจกรรมของกลุ่มของกาแฟกระบี่ที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ก็มีเราก็เริ่มต้นมาจากเราเพาะต้นกาแฟต้นกล้าขาย แล้วก็แปรรูป เอาเมล็ดกาแฟมาคั่ว แล้วก็แปรรูปเป็นซีนวัน แล้วก็เป็นกาแฟดำเป็นเป็นเมล็ดกาแฟ กิจกรรมที่เรา กลุ่มทำหลักๆคือ เลือกคัดสรรเมล็ดกาแฟที่ดีที่สุดออกมาคั่ว แล้วก็มาบรรจุแพ็คซองถุงหนึ่งห้าร้อยกรัมสองร้อยห้าสิบกรัมหลากหลายตามต้องการของของลูกค้าที่ที่จะจำหน่าย จุดเริ่มต้นของกาแฟกระบี่ค่ะ ตอนนั้นในหมู่บ้านของเรามีไร่กาแฟ กลุ่มสตรีก็มีไร่กาแฟทำให้ คิดว่าเราควรจะทำอะไรสักอย่างเพื่อขายนักท่องเที่ยวทำให้เราคิดค้นสูตรเรื่องกาแฟ ก็คิดว่ากาแฟเป็นเป็นมีร้านของฝากมีสถานที่ท่องเที่ยว น้ำตกร้อนสระมรกตซึ่งทำให้เรา เป็นจุดเริ่มต้นที่ได้เริ่มคิดค้นเรื่องสูตรเรื่องกาแฟกระบี่ที่มาของกาแฟกระบี่ค่ะ
นายนพดล เอ่งชวนนะครับ ชื่อเล่นว่าน้องหมึกนะครับ ก็เป็นสมาชิก กลุ่มแปรรูปกาแฟสดสตรีคลองท่อมเหนือครับอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ครับ ก็ วันนี้ก็จะมา พูดถึงประวัติคร่าวๆนะครับ ของกลุ่มแปรรูปกาแฟสด นะครับ ก็เมื่อก่อนก็ สั้นๆเลยนะเมื่อก่อนก็กาแฟราคาโรบัสต้านะครับแถวเนี้ยราคาไม่ค่อยดีคุณทาง คุณแม่ก็มีป้าๆเจ้าของแปลงกาแฟแบบเนี้ยครับเขาก็มีแปลงกาแฟกันเยอะ สมัยนั้นเลยราคามันตกก็เลยแบบ เออ ทำเป็นกลุ่มเพื่อแปรรูปให้ เขาเรียกว่ายกระดับสินค้าเหมือนเหมือนเหมือนเมื่อก่อนอ่ะ อ่าข้างนอกคนข้างนอกก็จะมาซื้อเจ้าใหญ่ก็จะมาซื้อกาแฟในพื้นที่ในราคาที่ไม่ไม่โอเคกับ กับเกษตรกร ประมาณนี้ครับ ก็ทีนี้ ทีนี้ก็ทำยังไงให้ราคามันมันโอเค คือแปรรูปเอง แปรรูปเองได้ ทีนี้ก็มี ทางสมาชิกกลุ่มสตรีนะครับ ก็รวมรวมกลุ่มกันไปรวมกลุ่มหุ้นเงินหุ้นเงินหุ้นตังกันไปดูงานที่จังหวัดชุมพร ก็ก็พอหลังจากดูงานเสร็จได้มาเขียนโครงการต่างๆทำพัฒนาโรงงานทำเป็นพวกมีสินค้าแบบสินค้าต่างๆเกี่ยวกับกาแฟครับอ่าอย่างเช่นมีมีกาแฟดำกาแฟ three in one กาแฟ drip อ่ามีกาแฟแคปซูลกาแฟถุงชา กาแฟดำ instant นะครับอะไรแบบนี้ครับ แต่ก็สินค้าสินค้าทั้งหมดนะครับคอนตัวเดิมที่ที่ที่โรงงานทำนะครับคอนเซ็ปต์คือทำเป็นของฝากในจังหวัดกระบี่ ให้มีของติดไม้ติดมือไปแบบนี้ครับ ก็ เป็นชื่อแบรนด์ว่าชื่อชื่อหน้าซองเลยคือว่ากาแฟกระบี่ พอเป็นคำว่ากาแฟกระบี่พอกลุ่มลูกค้าคือของฝากอะไรแบบนี้ครับก็ซื้อแล้วกลับซื้อแล้วกลับ พอมาเข้าร่วมโครงการนี้ผมก็มีความคิดนึงว่า เราอยากเสนอ เสนอตัวตนจริงๆกาแฟในพื้นที่จริงๆให้มากขึ้น ก็เลย มีความคิด rebrand ไม่เชิงว่า rebrand ครับคือเพิ่มตัวสินค้าอีกตัวหนึ่งที่ในพื้นที่ของเราจริงๆ ที่เป็นแบบอยากนำเสนอ story ของของของกาแฟในชุมชนแถวๆนี้จริงๆอ่าชื่อชื่อแบรนด์ครับอ่าจูจี้คอฟฟี่ จูจี้ พอจูจี้คอฟฟี่จูจี้คอฟฟี่คำว่าจูจี้มาจากไหนคำว่าจูจี้มาจากเขานอจูจี้บ้านแผ่นดินเสมอเขานอจูจี้นี่เป็น เป็นแหล่งปลูกกาแฟ เดิมๆเลย เดิมๆเลยตั้งแต่สมัยก่อนในในอาจจะเป็นที่เดิมๆในจังหวัดกระบี่เลยก็เป็นได้ช่วงนั้นมีอ่าบ้านแผ่นดินเสมออำเภอลำทับดินแดงบ้านดินแดงนะครับก็ไปโซนว่ามันก็ติดกันหมดเลยก็เป็นตั้งแต่ผมจำความได้นะครับ ก็เป็นที่มาของชื่อแบรนด์ใหม่คือใช่มันเป็นคำที่น่ารักดีและมีมีเรื่องราวด้วยเหมือนคำว่าจูจี้ครับเหมือนก็เป็นคำที่ ได้มาจากชื่อของพื้นที่ของน้องจูจี้ ที่ปลูกกาแฟครับเหมือนที่เล่าไปเมื่อกี้ ก็เลย rebrand ให้มัน รู้สึกว่าเหมือนเหมือนปัญหาเดิมเพราะถามว่าพอเป็นกาแฟกระบี่เราก็ต้องต้องมานั่งอธิบายว่าเฮ้ยเนี่ยมันกาแฟตรงนู้นตรงนี้นะมันก็มีก็พูดถึงคำว่ากาแฟกระบี่ก่อนกาแฟกระบี่มันก็ในจังหวัดกระบี่มันก็มีหลายอำเภอที่ปลูก กาแฟนะครับมีอำเภอลำทับอำเภอคลองท่อมบ้านแผ่นดินเสมออำเภอปลายพระยาโซนอ่าวลึกอ่าของพนมก็มี ก็ก็มีเยอะเยอะมากก็ก็เลยแบบ เหมือนตัวเดิมสินค้าครับมันกว้าง แต่ข้อดีคือเราขายเป็นของฝากลูกค้าก็โอเคลูกค้าก็ก็ก็โอเคแต่พอมาเป็นตัวใหม่เราอยากทำเป็น กาแฟที่เป็นแบบ special อยากทำเป็นตัว special ที่แบบอ่าเข้าถึงอีกกลุ่มลูกค้ามากขึ้นเป็นอาจจะเป็นกลุ่มกลางวัยกลางคนถึงวัยรุ่นถึงคนที่แบบอาจจะเป็นไม่ต้องไม่ต้องแบบ fix อายุคนกินอะไรนะครับคือคนที่ชอบหรือรักกาแฟแล้วก็ทำให้มันมีคุณภาพที่เป็นสากล อ่ายังไงอ่ะ คือทำให้มันพรีเมียมมากขึ้น เข้ากับคนกินเยอะขึ้นให้มันดู friendly ในตัวตัวใหม่นะครับที่เป็นจูจี้คอฟฟี่ ก็ความรู้สึกที่ได้เข้าโครงการนี้ก็โอเคมากครับก็ มีการมีเจ้าหน้าที่เข้ามาให้ความรู้มีเจ้าหน้าที่ เข้ามาลงหน้างานอยู่เรื่อยๆก็ขอบคุณโครงการดีๆครับขอบคุณครับ สุดท้ายนี้ก็ฝาก สุดท้ายนี้ก็ฝากฝากสินค้าตัวใหม่ไว้ด้วยนะครับก็เป็น จูจี้คอฟฟี่นะครับก็มีสินค้าทั้งเป็น เมล็ดกาแฟเมล็ดกาแฟคั่วมีคั่วเลือดคั่วกลางคั่วเข้มได้แล้วก็มีเป็นกาแฟ cold brew อาจจะมีสินค้าต่างๆที่เกี่ยวกับ แบรนด์น้องใหม่ตัวนี้ตามมาอีกหลายๆตัวก็นึกถึงกาแฟกระบี่อย่าลืม จูจี้คอฟฟี่ ขอบคุณครับ